ศรีรัตนะ เมืองเกษตรกรรม สายสัมพันธ์ชนสี่เผ่า ถิ่นเราข้าวโพดหวาน กล่าวขานข้าวสารหอม พรั่งพร้อมผลไม้ พืชไร่แสนอุดม สังคมเกษตรอินทรีย์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยบริการศรีรัตนะ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2560 โดยมีนายเกรียงไกรสมจิต นายอำเภอศรีรัตนะในขณะนั้น อนุญาตให้ใช้พื้นที่อาคารหอประชุมอำเภอศรีรัตนะหลังเก่า ในการดำเนินการสอนนักเรียน ต่อมาปีพุทธศักราช 2562 นายอนุสรณ์แสงกล้า นายอำเภอศรีรัตนะ เห็นถึงความทรุดโทรมของอาคาร จึงมีวิสัยทัศน์สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ โดยดำเนินการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คหบดี พ่อค้า ประชาชนในอำเภอศรีรัตนะ จัดหางบประมาณในครั้งนี้ โดยจัดทำผ้าป่าข้าวเปลือกให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยบริการศรีรัตนะ ได้จำนวนเงินทั้งสิ้น 475,399 บาท และจัดสร้างอาคารเรียนบนพื้นที่อาคารหลังเก่าของอส.อำเภอศรีรัตนะ จนได้อาคารเรียนหลังใหม่ และต่อมาปีพุทธศักราช 2566 นายสุรพลศรีพนมธนากร นายอำเภอศรีรัตนะ และคุณพ่อเพิ่มดวงเด่น รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีแก้ว ได้จัดสร้างรั้วรวมน้ำใจสู่เด็กพิเศษให้กับหน่วยบริการศรีรัตนะ เพื่อความปลอดภัยกับนักเรียน ได้งบประมาณและการสนับสนุนจากหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชน ในอำเภอศรีรัตนะ และได้โอนกรรมสิทธิ์อาคารเรียนให้กับหน่วยบริการศรีรัตนะ เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยบริการศรีรัตนะ ภายใต้การดูแลของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตของที่ว่าการอำเภอศรีรัตนะ ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ โดยอำเภอศรีรัตนะมีการแบ่งเขตการปกครองเป็น 7 ตำบล 1 เทศบาล 92 หมู่บ้าน โครงสร้างบริหารศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยบริการศรีรัตนะ โดยมีนางราชมาลีต้อนรับ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวอารีหงคำ รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ประกอบด้วยครูและบุคลากรในหน่วยบริการศรีรัตนะจำนวน 5 คน ข้าราชการ 4 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ปัจจุบันศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ หน่วยบริการศรีรัตนะ มีจำนวนนักเรียนที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 40 คน มีนักเรียนมารับบริการที่หน่วยจำนวน 38 คน รับบริการที่บ้านจำนวน 2 คน หน่วยบริการศรีรัตนะมีรูปแบบการให้บริการ 2 รูปแบบคือ 1. การให้บริการที่บ้าน เป็นการให้บริการเด็กพิการรุนแรงตามบ้าน ซึ่งบุคลากรที่หน่วยศรีรัตนะจะปรับเปลี่ยนการลงพื้นที่ในช่วงบ่ายตามเวรประจำวัน 2. การให้บริการที่หน่วยบริการแบบไปกลับ โดยเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ การให้บริการที่หน่วยบริการศรีรัตนะ โดยมีตารางการให้บริการดังนี้ ทุกวันจันทร์ กิจกรรมฝึกอาชีพ ฝึกทักษะขายของตลาดนัดสีเขียว ซึ่งสินค้าได้มาจากผู้ปกครอง ผลิตสินค้าของนักเรียนเอง โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สร้างรายได้กับครอบครัว ในทุกวันพระจะมีกิจกรรมการเรียนรู้นอกสถานที่ นั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระหน้าองค์พระ ณ ที่ว่าการอำเภอศรีรัตนะ และบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสา ตารางกิจกรรมที่หน่วยบริการประจำวัน เวลา 7:30 น.ถึง 8:30 น.รับนักเรียนที่มารับบริการ ทักทายผู้ปกครอง เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.กิจกรรมเข้าแถว เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เวลา 9 น.ถึง 9:30 น.กิจกรรมวงกลมสัมพันธ์ แนะนำตนเอง นั่งสมาธิ เตรียมความพร้อมนักเรียน เวลา 9:30 น.ถึง 11:30 น.จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เวลา 11:30 น.ถึง 13 น.พักรับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13 น.ถึง 15:30 น.จัดกิจกรรมการเรียนการสอนช่วงบ่าย โดยมีตารางกิจกรรมตามวันดังนี้ วันจันทร์ กิจกรรมเกษตรกร ฝึกอาชีพ การดำรงชีวิตประจำวัน วันอังคาร กิจกรรมศิลปะ วันพุธ กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน อาชีพที่สนใจ วันพฤหัส กิจกรรมดนตรีบำบัด วันศุกร์ กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม หน่วยบริการศรีรัตนะ ได้ประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลทุกปี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษหน่วยบริการศรีรัตนะ มีการประสานงานภาคีเครือข่าย ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ มีการประชุมประจำเดือนทุกเดือน มีการจัดทำ MOU ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลตำบลศรีรัตนะ องค์การบริหารส่วนตำบลในอำเภอศรีรัตนะ โรงพยาบาลศรีรัตนะ สาธารณสุขอำเภอศรีรัตนะ และผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอศรีรัตนะ เพื่อพัฒนาหน่วยบริการ และให้ความร่วมมือสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษหน่วยบริการศรีรัตนะ เข้าร่วมกิจกรรมงานภาคีเครือข่ายดังนี้ หน่วยบริการศรีรัตนะได้ร่วมออกให้บริการโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว จังหวัดศรีสะเกษอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอำเภอศรีรัตนะ และให้คำปรึกษา คำแนะนำ งานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรวม หน่วยบริการศรีรัตนะมีการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันสงกรานต์ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันลอยกระทง เป็นต้น พร้อมทั้งนำนักเรียนทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับหน่วยงานอื่นของอำเภอศรีรัตนะ ขอขอบพระคุณที่รับชมการนำเสนอ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษหน่วยบริการศรีรัตนะ สวัสดีค่ะ